ว๊ายกรี๊ด แอร์ ภัณฑิลาอวดโฉมเฟนหนุ่มนอกวงการครั้งเเรก เป็นอีกหนึ่งพิธีกรสาวที่ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าเห็นหน้าคร่าตากันมาตั้งแต่เด็กๆสำหรับแอร์ ภัณฑิลา ฟูกลิ่น อดีตพิธีกรสาวจากรายการ สตรอเบอรี่ชีสเค้ก ที่ทำเอาชาวเน็ตตกตะลึงขั้นสุดกับความเซ็กซี่ที่เรียกได้ว่า อันลิมิต และสำหรับเรื่องความรักที่สาวแอร์นั้นก่อนหน้านี้จะเผยให้เห็นเฟนหนุ่มแค่มุมข้างๆเท่านั้น แต่ล่าสุดนี้เธอได้ไลฟ์สดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพูดคุยกับดีเจนุ้ย ธนวัฒน์ โดยเธอได้โพชว์หน้าเฟนหนุ่มนอกวงการ มีนามว่าไอให้ได้เห็นเป็นครั้งเเรก ขณะเดียวกันบรรดาเฟนคลับได้เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความหล่อกันเพียบ ซึ่งตอนนี้สาวแอร์และเฟนหนุ่มนั้นได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่ต่างประเทศ เตเอ๊ะ มีตาดีเอบเห็นแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายของแอร์ด้วยนะคะเนี่ย หรือว่าจะมีข่าวดีแล้วเนา